สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่องคนเทาๆ Channel เช่นเคยนะครับผม เนื่องจากนะครับคลิปที่เราลงไปในรอบที่แล้วนะฮะ ก่อนจบคลิปตรงที่เป็น เป็นเป้าที่เรายิงไปแล้วนะครับผมแล้วก็ผมเอามาลงให้ชมกันตอนท้ายคลิปนะครับแต่ทีนี้ตัวเป้าเนี่ยติดลิขสิทธิ์น่าจะมาจากช่องพี่เป็ดนักล่านะครับเพราะว่า ท่านเป็นเจ้าของ ภาพเป้าภาพนั้นที่ผมเอามายิงนะครับซึ่งผมก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ถ้าคลิปนี้เอาภาพเป้าลงแล้วนะครับยังติดลิขสิทธิ์อยู่คงต้องงดลงภาพเป้าแบบเต็มตัวนะครับผม เป้าขวาบน มองไม่เห็นตรงไหน
คือตอนไหน
เอ่อตอนเป้าซ้ายบน
เส้นดำ ล่างเอ็ก ล่างไปประมาณแปดนาฬิกา
เป้าขวา บนขวานะ
ล่าง ล่าง ขวา ล่าง X ล่างขวา
โอเค ปิดกล้องหน่อยเราจะเปลี่ยนกระบอกใหม่ ต่อไปเป็น ซี แซด นี่ ต่อไปเป็น ซี แซด สี่ห้าเจ็ด jaguar ยิงเป้าวอร์มล่างนะ
วอร์มล่าง
อืม
สี่ห้ามันมีเลยบอก
หมดแล้วครับ
บน X เส้นดำ
โอเค
เออต้องขอ อยู่ตรงนั้นไม่ได้
เอออยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่อะไร
กลับมาคืน กลับมาเป็นแบบ
มาแบบเป็นพลเรือน
พลเรือนแล้วเออ
เออวันวันที่หาขอมือนึงเด้อ
มันสิเลี้ยงทรง
ขอขอไอ้มาซอยงานนะคือ บ่จังไดล่ะมาซอยให้เราให้เราก็เสีย มือมือเดียว
อีกหนึ่งนะ ไม่เป็นไรลำเย็นอยู่
ประมาณนำกันก็ได้
ถ้ามาจะได้ ถ้าลูกมาจะได้
เออเออ ศูนย์ห้า
ปล่อยไฟล่าง
สองศูนย์สี่ ศูนย์ห้าสองศูนย์สี่ เออ
มองไม่เห็นนะน่าจะเข้า X มั้ง
ไม่ไม่สีดำ ขึ้นลำล่างขวา
อย่ามอง X นะ
บน บน X เส้นดำขวา
เออไม่เป็นไรขอผมเหลือแต่สิ้นสิ้นกระสุน ศูนย์แปดศูนย์ สองหกสามแปด เจ็ดแปดสาม เอมา
ขวา
การขอยืนยัน
ขวาล่าง
มีโทรศัพท์ของคุณ ก็เป็น ลายของ
ว้าว เกือบหลุดวงกลมเลย
มาส่งมาในในไลน์ดิ ห้าหกแปด เจ็ดแปดแปด
โอเคปิดกล้องไปดูเป้ากัน จบกันไปแล้วกับการยิงทดสอบนะครับผมด้วยปืน สอง รุ่นนะครับแต่เป็น ซี แซด ทั้งคู่นะครับ เริ่มด้วย ซี แซด สี่ห้าเจ็ด mtr ลำกล้อง ยี่สิบ นิ้วนะครับผมเป็นลำหนา แล้วก็ต่อด้วย ซี แซด สี่ห้าเจ็ด jaguar ลำกล้อง ยี่สิบแปด นิ้วนะครับ สิบสอง เกลียว ก็ผลก็ออกมาถือว่าไม่หนีกันมากนะครับ แต่ว่า รอบที่แล้วเนาะคลิปที่ก่อนนึงที่น้องขวัญยิงนะครับผมผมเอาเป้า ลงเต็มทั้งตัวหนังสือทั้งทุกอย่างนะครับแล้วนี่มันติดลิขสิทธิ์ทำให้การมองเห็นถูกปิดกั้นนะครับเราคลิปนี้ก็เลยทดสอบเอาลงใหม่ดูนะครับมาดูกันว่ายังจะโดนลิขสิทธิ์อยู่ไหมนะครับ